ศัพท์คุณนายพิน ซื้อไปซื้อมากลับมากินซูชิคือเก่าล่ะบุฟเฟ่นะคะ อะไรไหมลูก
อืม
เหนื่อยหิวแล้วสิ เนี่ยบริเวณร้านนะคะเมื่อนี้คนหน่อยก็เลยถ่ายได้นะคะนี่ค่ะ อาหารบริไทยเบิ้งแล้วจ้ะเด้อ หิวแล้วหิวแล้ว มันเริ่มถ่ายได้แล้ว จะลองถ่ายตอนไหนนะคะคุณพี่ ลองโทรศัพท์ใหม่สิคะคุณพี่พินถ้าซื้อโทรศัพท์จนหัวหูข่อยเฟิ่งหมดแล้ว อุ้ยเวลาขยับอย่างนี้มันดังกึกกึกเหมือนเป็นก้อน
อืม
ไม่ได้แล้ว วันนี้ต้องบอกป้าโทรหาหมอพรุ่งนี้ อันนี้เขาบอกว่าสลัด
แล้ววิดีโอนี่มันคืออะไรขวัญ
ทำแบบรสชาติไทย หนูมันยังไม่เริ่มไง กล้องนั้นกล้องหลังแล้วอันนี้ปิด
พาสี่ตาไป
นี่เขาทำเหมือนกิมจิแก สลัด
เปลี่ยนใหม่
เขาบอกว่าอันนี้เขาเพิ่งทำให้ถูกปากคนไทย
เพลงอันนั้นอ่ะ
ไททานิค
อืมไททานิกอะเรือ
ทำไมต้องหยี ทรมานอย่างนี้กินเนาะ
อืม
มันเผ็ดอะ
มันขึ้นจมูก แต่มันก็อร่อย เอ้าแล้วหนูกินชูชีแบบไม่กินซอสเหรอ
อืม
เอ้า
ไม่ใช่
มาแปลกแยะ
อืม มันชอบกินแบบนี้
วันนี้ทำงานเหนื่อยด้วย
แบบ
เมื่อย เลยไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ เมื่อยล้า
เบียร์2.1
เขาให้เครื่องดื่มแบบนี้เหรอ ก็ดีเนาะหยิบตามอันนั้นเลย
แต่ส่วนมากคนเขาก็เอาอันเดียวแหละที่เหลือก็ไปกินน้ำแต่ถ้าจะเอาสองก็คงไม่ว่า เพราะมันบุฟเฟ่ทั้งหมดแล้วไง
อืม อืม
เบียร์พวกนี้ราคาเท่ากันกับน้ำขวด อ่อนเป็นเบียร์อ่อน
อืม
กินไปเรื่อยๆ4 ทุ่มปิด เริ่มต้นที่ทุ่มกว่า
กี่ทุ่มไหน3 ทุ่มไหมอ่ะ
4 ทุ่ม โอ๊ยขายทรหดมากเนาะ11 โมง ถึง4 ทุ่ม
นี่มันกี่ทุ่ม
ทุ่มกว่า
เขาขายนานมากเนาะ เขาได้เงินเยอะเหรอ ขายแบบเนาะ
คนมาซื้อหมดกลับบ้านด้วยไงคนเลิกงาน
คน แต่ร้านนี้ก็ขายดีมั้ย
อาหารกล่อง ขายดี
อืม
กับข้าวก็หลายอย่าง
ไม่งั้นเขาไม่ขยายถึงเปิดนานหรอก
อืม
อืม
เคยคุยกับ แฟนเขาผู้หญิงอ่ะ เขาบอกว่า วันเสาร์วันอาทิตย์ ทำไม่ทัน วันอาทิตย์ก็เปิดนะ
อืม
เคี้ยวได้ข้างเดียว โทรศัพท์ใหม่จะมาจอชัดแต่เห็นหอดสิวหอดฝา ใสกิ๊กเลยใสกว่าของป้าอยู่ ไปซื้อใหม่ซะบ่เหรอ
ใช้หมดเหอะห้าหกเครื่องนะ
เพราะนั้นแม่ถามแล้วมันไม่ใช้โทรศัพท์ไม่ได้ไม่ใช้ได้แม่จะซื้ออยู่ มินิ iPad
มันจำไม่ได้มันไม่ได้เขียนบอกว่าใช้ได้
อืม
ใช้มันไปไหนอะ มันใช้มันไม่ได้
ให้มันนอนเฝ้าบ้าน มึงนี่มกเยอะมกเยอะเดี๋ยวกูตีตายเมื่อกี้โทรศัพท์ไม่ได้หน้าบูดบูด
หมดแล้วเมื่อยเนาะ
หาโทรศัพท์สี่เถื่อสี่รอบ อ้อมโลกเลย
บออันแขกมันไม่ออกสักทีไอ้นั่นมันไม่ออกอ่ะ
นี่มันฟังภาษาไม่ค่อยรู้เรื่องลูกมันแปลให้เห็นไหมล่ะ
อืม ไอ้คนขายมันก็หงุดหงิดมันก็อยากขายเรา
มันไม่ใช่คนไทยนะ
อืม ไม่ใช่คนไทย
ไอ้นั่นอ่ะ
คนนี้เวียดนาม
ไอ้ดำนั่นนะ
ไม่รู้รู้แต่คนนี้รู้แต่เจ้าของร้าน
เพราะหนูว่าคนนั้นเหมือนคนไทยเหมือนที่รู้จักเลย ที่เรียน
เห็นไหมมันบอกไอ้แอนแอนไม่เชื่อ ว่าตรงนี้เขามีขายปิ้งย่าง
อาทิตย์หน้า
อืม
เขาเริ่มมาที่นั่นอ่ะ
บุฟเฟ่ลูกเรามาอีก
เขาเพิ่ง เขาเพิ่งเลยเซ็นรับไอ้นั่น
มีเบียร์มีไวน์ให้
ที่หน้าเขาเลี้ยงอะไร
เดี๋ยวก่อน เขาเริ่มขายบุฟเฟ่เนื้อย่างไหม กูกำลังกลืน อยู่
กำลังคิด
มันยืนกลืนวาซาบิมันก็ถามแล้วมันจ้องหน้าด้วยบอกว่าเดี๋ยวก่อน ฮอตพอต
บอกบ้างยัง
อะไร
เวลาจะไปทำบุญอะ
รอให้เสร็จก่อนวันพรุ่งนี้
อะไรเสร็จก่อน
<laughs> อันนั้นหนูกลัวหนูว่าหนูหยุดได้วันอาทิตย์เปลี่ยนไงทำงานกับเพื่อน
อ๋อ ก็ดูถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็รอ
อืม
ถ้าเปลี่ยนได้หนูก็ไปตอนเช้าอะ
อ๋อ
เปลี่ยนเวลา
อ๋อ
ไปตอนเช้าไงแล้วอันนั้นแล้วหนูก็
หนูจะได้ไม่เหนื่อยนะเออ
ทำแทนเพื่อนวันอื่นไง
อ๋อหมายถึงว่าสลับกันใช่ป่ะเออถ้าสลับได้ก็ดี
แล้วให้เพื่อนทำ เออสลับวันไง ว่าจะไปคุยกับหัวหน้าวันพรุ่งนี้ไง วันนี้หัวหน้าเขาคุยโทรศัพท์
ดู
ให้กินข้าวไม่ได้ไปแกะเล็บ
นานจัง แต่ว่าขอได้อยู่ถ้าเราพูดบอกกับเขาอะเรามีธุระ
เนื้อ มันเป็นเสี้ยน
อืม
เอาอันใหม่สิลูก
แต่เปลี่ยนกับคนอื่นมันก็ทำเหมือนกันในป่า เราไปทำแทนเขาวันหนึ่งแล้วเขาไปทำแทนเรา
ไม่เป็นไร ก็เปลี่ยนวัดตารางกันเฉยๆเผื่อเขามีธุระเขาแลกเราเราก็แลกเขา
เออ อืม
ถ้ามันแลกได้ก็ดีหนูจะได้ไม่เหนื่อยอันนี้มันออกงานบ่ายสองแล้วไปมันก็กลับมากว่าจะกลับมาอีกก็ดึก
เออ
ถ้าไปได้เช้าก็ดี โครงการ3,000 ล้านนี่แต่สิไปก็ไปผัวสิปะแล้วก็สิไล่ไปนอนบ้านยายพินแล้วจังหน่อยเนี่ย
ไปบ่อยจัง
มีวันไหนที่แกไม่เจอฉันบ้างไหม
เสือกันทุกวันเลยอ่ะ
ตั้งแต่นี่มาตั้งแต่ลูกฉันมานี่ทุกวันเลย
ไปเอาพิซซ่าด้วยเมื่อวาน
เมื่อวานมันโกหกนายว่าไปเอาพิซซ่า ไปเอาชุดเกิดแจ๋วมาให้แก
อืม
แล้วมันก็เลยได้กินข้าวกับไอ้ ผัดคะน้าบ้านมันนั่นน่ะที่เก็บมา
ไม่ได้โกหก เขาสั่งพิซซ่าที่ร้าน ร้านแม่ใหญ่น้อยอ่ะ
ชอบเหรอ
ร้านบ้านแม่ใหญ่น้อย
มันไม่อร่อยนะแบบนั้นนะ
นะ วาซาบิอะไร
กุ้งที่ใส่อันนั้น
กุ้งปลอม แม่มีอยู่ในตู้อีกแพ็คหนึ่งกินดิ
ชอบเหรอ
ของแม่ก็มี
อืมพี่กินแล้วมันไม่อร่อย พี่ชอบกินแบบนี้ดีกว่าอร่อยกว่า
แต่ป้าไม่ชอบการกินที่มันมี อะไรนะ อะโวคาโด ป้าไม่ชอบมีอะโวคาโดสีเขียว
อะไรอ่ะ
ที่มันก็เขียวอะ
หนูชอบนะอร่อยนะ
ไม่รู้ไปเอามาก่อน
นี่นะ
เอาอีกก่อนนะจ๊ะ เดินออกกำลังกายกับลูกเป็น10 โลวันนี้ ป้อมไปเดินกับมึงที่วอลโบอีก5 โล จนผัวกูมารับผมถามว่าเอ้าพวกเธอเดินมาถึง <coughs> บีดเด้นเลยเหรอเออ อู้มันไกลเลยว่าจันว่าไกลยังได้มาหอดเหรอ
เอาแกมารับนู่นเหรอ
ป้ามาเรียนตรงนี้ใช่ไหมข้างหลังตึกนี้ป้าก็พาน้องเดินย้อนกลับไปคุบแล้วก็ไปหาแม่แกอยู่ตรงที่ทำงาน
อืม
แล้วก็เดินจากแม่แกที่ทำงานไปดีดเดินแล้วเรียกลุงไปรับที่นั่น
อ๋อ
วันนี้ก็เดินกับแม่แกในห้างตามหาโทรศัพท์อีก3 โล อาทิตย์หน้านี่เราไปใช่ไหม ไปวัดอ่ะ
อืม วันที่ 9อะ
ไว้เป็นพี่หรอก
ไอ้ปูลูก ป่วยแล้ว
ป่วยละ
ไอ้ภูมิปวดหัวเรื่องอะไรแล้วก็ไอ้ปั๊บมีไข้
แล้วมันจะไปกับเราได้เหรอ
ไอ้ไปกับเราน่ะมันยังอาทิตย์หน้าของมันน่ะวันศุกร์มันจะไปได้ไหม
ทำไมเป็นบ่อยจัง เขาจะไปด้วยเหรอไปเรือ
ไม่
ตลกอ่ะ
ไปไอ้นี่พาสปอร์ตเขาอะ
ไม่ไปเอาวีซ่า วันศุกร์ ไม่ต้องไปเอาไปทำไปต่อวีซ่า
ป้าอันนั้นแล้วป้าจะอันนั้นใส่เยอะทำไม
มันโล่งไงลูก เพราะป้าเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมมันคัดจมูกกินตัวนี้มันก็โล่งไง แต่มันจะทรมานหน่อยมันจะแสบ วันศุกร์มันมีนัด บ่ายโมง 45
ปาวีซ่า
ที่อุปซอลา
ไปจิ้มมันทำไม
อุ้ยไปตั้งไกลใครพาไป
จิ้มมันทำไม
แฟนเขาแฟนเก่าเขาพ่อไอ้ภูมิ
พาไป แต่อันนั้นถ้าเรานัดแล้วเราต้องไปเอาดิก็
ต้องไปสัมภาษณ์
ของ ของ
เพราะของพวกนี้มันขาดไม่มี
อืม
ของเขาขาดมานานแล้ว
ของสำคัญด้วยอะ
ภาวนาให้ลูกมันหายพรุ่งนี้ มะรืนนี้เดินทาง แต่หายไม่หายได้นัดแล้วต้องไปเด้ จองคิวใหม่ยากอีกเด้
เขาก็ฝากใครไม่ได้เนาะ
แม่โตโน่ที่จะมาหาเราจากใต้ ทำวีซ่าเขาบอกว่าปีหน้าไม่รู้เวลาไหน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าคิวมันล้น มันออกนอกประเทศไม่ได้มันไปไหนไม่ได้มันเอาวีซ่าไม่ได้
ไอ้ปู
ทำตั้งแต่ ปลายปีที่แล้ว ปีนี้ทั้งปีไม่มีคิวนะได้ปีหน้า
ไอ้งั้นไอ้ปูมึง
ไอ้ปูก็ รอมากี่ปีแล้ว
ปูมึงต้องรีบทำ
แล้ววันศุกร์นี้ได้ถ้ามันไม่ได้ไปนี่ลุ้นกันเลยเนี่ย
ยาวเลยนะ
คิวยาวอ่ะ
แล้วทำไมเราก็เสียเงินอีกอะ
เราต้องรอคิว
โอเค
คิวมันไม่ได้นะลูกมันต้องจอง
แล้วแกจะเอาลูกไปฝากใคร
ไม่ฝากหรอกให้เอาไปด้วย เพราะไอ้ปั๊บไงไอ้ปั๊บไม่มีวี แล้วปูก็ไม่มีวี
ไอ้ภูมิอ่ะ
ไอ้ปูมีแล้ว ไอ้ปั๊บไม่มีวีซ่า พาสปอร์ตไทยเพิ่งได้เพราะแม่มัน
เออภูมิก็ไปกับ
ก็พาสขาด
ไอ้ภูมิมันก็ไปกับ ป๊าป๊ามันได้
พ่อมันไปเที่ยวเมืองนอกแล้วนะพ่อมันไปพาไป อเมริกาก็ไปมาแล้ว
อืมอันนั้นเขาก็มีเขาก็เป็นคนที่นี่แล้วอะ
ถือพัดสองใบ
อืม
ภูมิ มันถือสัญชาติไทยด้วยไง ไปแจ้งเกิดที่เมืองไทยด้วย
แต่ก็สัญชาติที่นี่ด้วย อืม
มันก็ดีต่อเด็กไง
ไอ้แห้งอ่ะ
สองสัญชาติ
ไอ้ปั๊บก็เหมือนกัน
ไม่ไอ้แห้งอ่ะ
ไอ้แห้งก็เหมือนกันแม่มันก็ไปขึ้นทะเบียนเมืองไทยไว้เหมือนกันเหลือแต่ไอ้ปั๊บนี่จะเอากลับไปทำไง ถึงต้องทำวีซ่าตรงนี้ทำพาสปอร์ตก่อนแล้วเอากลับ
โฮมันยังตัวเล็กอยู่
มันยังไม่ได้ไปไงมันเพิ่งได้ไปมันเพิ่งโตไง
อ่ะแล้ววันศุกร์นี่ ปูมันก็ขนลูกไปหมดเลยนะ
น่าจะ
3 คนเลยนะ
ถ้าพ่อไอ้เพชรไม่เอาก็ต้องเอาเพชรไปด้วย ไม่รู้ว่าคิวอาทิตย์นี้ใครเลี้ยงลูก อาทิตย์ที่แล้วลูกเอ้ยอาทิตย์นี้ไอ้ปูเลี้ยงอาทิตย์ที่แล้วผัวเลี้ยง ผัวเก่าเลี้ยง เพราะมันจัดตารางให้เท่ากัน ถ้าไอ้เพชรไปก็ไอ้ภูมิไป ให้เหลือแต่ไอ้ปั๊บคนเดียว มันเปลี่ยนกันคนละอาทิตย์ไง นอกจากมันจะขอให้พ่อไอ้ปั๊บ เอ้ยมันนอกจากมันจะขอให้พ่อไอ้เพชร ช่วยดูไอ้เพชร
โหถ้าเอาเพชรไปด้วยเหนื่อย
มันเหนื่อยไม่ว่ามันจะติดไข้กันเลยดิไอ้เพชรไม่ป่วยตอนเนี้ย
อ๋อ
ป่วยอยู่สองคนไอ้เพชรคนกลางไม่ป่วย ถ้ามันเอามาอยู่ด้วยกันวันนี้ก็เสร็จสับ ไม่เหลือ
ไอ้โครงการไม่ค่อยป่วยหรอ
มันก็ป่วยไม่ป่วยสลับกันทั้งสามคนนะ ป่วยกันแล้วกินยากเหลือเกิน
อ๋อ